เดี๋ยวหาก่อน
จัดมาหามา
ใส่นอ เสียงแหบมากเลย
ทำไมอะยังแหบอ่ะเอามาไม่อะมา
หันหน้าไป
มองดูเดือนมันเตือนให้ใจคิดถึงคนรักกันน่ารำพึงคิดถึงน้องคานบ้านนา บอกแกล้งลืมกันสาบานก็ลืมสัญญาปล่อยให้ลองคอยท่า ลับลาไม่กลับแน่นอน เคยรอ มาเล่นกับน้องฟังดูดาวลมเย็นที่สองเมื่อตอนลมลงข้าวเบา เพื่อนหาเราเฮ สูญเสียรักกันบนฟ้า
มีแค่นี้เองนอกนั้นดีแล้ว
รักเรือนข้า รู้เจ้าไม่น่าในนี่เพียง
หน้ากลับมา
พอเดือนแรม
หันมา
รักก็แรมรางเลือน โทดาวขาดเดือนฉันกับเพื่อนไม่มีแต่เดือนยังมา ให้ดาวเห็นหน้าทุกทีแต่คนรักข้าสิ เป็นปีไม่เคยเห็นหน้า คงมีใคร เขาคอยเอาใจสิ่งงามเจ้าจึงลืมชายที่รัก ให้คอยเงาหงอยอยู่นาน เดียวมองดูเดือนนั้นเตือนให้ภาวะยิ่งคืนนี้เดือนจ้า ฉันอยากร้องไห้ กับเดือน
โอเค
เสียงแหบ
แยกเป็นสองเรื่องเรื่องเทคนิค
ครับ
การเอื้อนดีขึ้นเยอะเลย
ครับ
นะเรื่องการเอื้อนโทนเสียงดีมากแต่เรื่อง feel ยังไม่ได้คิดใช่ไหม จะเอา feel ไหนร้อง
ยังไม่ได้ใส่เมื่อกี้
เพลงนี้ร้องเพื่ออะไรเนี่ย
เหงาครับเศร้า
เหรอ
คิดถึง ครับ
แล้วไงอีก
คิดถึง ถ้าเป็นผมคงคิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ย ครับ
แล้วไงอีก
ก็หมดแล้ว
มันน่าจะเล่นได้กว่านี้เปล่า
ครับ
เอาจริงเหรอ บอกเองนะ
เขามี เคยมีแฟนใช่ไหม
ครับ
เคยมีแฟนเป็นทอมไหม
ไม่เคย
แล้วเขาแย่งผู้หญิงไปจากเราอะ
เคยเป็นแฟนเป็นทอม
ไม่สมมติอะ คงมีทอมเขาคอยเอาใจเก่งนักเจ้าถึงลืมชายที่รัก
ครับ
เห็นไหม อะไรที่มันไม่มีอะไรแย่กว่านี้แล้วอะโดนเขาแย่งไปอะ
ครับ
นึกออกไปแล้วมันก็แบบร้องกับตรงนี้แล้วก็
พ่อใจเก่งนะ
ครับ
ขอคะแนนเสียงในฮอลกับที่บ้านให้ช่วยโหวตเราเพราะเราน่าสงสารมากเราไม่ได้ไปเศร้า เราทำใจได้แล้วแล้วเรากำลังร้องให้ฟังว่าแหม มองดูเดือนเห็นเดือนครั้งใดก็เป็นอย่างนี้ไง
ครับ
ดังรู้สึกหน้าตามันดูเครียดไปนะ
ยังไม่ได้ใส่อารมณ์
ลองดูอีกรอบหนึ่ง
ลอง
เป็นเฟรมเลยอ่ะบุคลิกจะใส่มาดิโถ่เอ้ย
ยายแหลม
ไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่าโดนแย่งแฟนไปแล้วอ่ะ
ครับ ยายแหลม เปิดให้แน่
ได้
ให้ทอมเปิดทอมเปิดแล้วเดี๋ยวจะแย่งแฟนแล้วนะ เนี่ยเสียงตบมือดังลั่นเลย
มองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจคิดถึงที่ละการนารำพึง คิดถึงน้องครานบ้านนา พอไกลลืมกันสาบานก็ลืมสัญญาปล่อยให้หลงคอยจ้า ลับลาไม่กลับแม่ เงา เคยเคลียร์คลอหันนอเดินเล่นกับน้องครั้งเมื่องานเดือนเพ็ญ12เมื่อตอนลมลงข้าวเบา เพื่อนหาเราให้สวนเสรักกันหนุ่มสาวอุ่นไอรักรวมค่า โทษเจ้าไม่น่านายนี้ พอเดือนแรมรักก็แรมรังเลื่อนโทดาวขาดเดือน ฉันก็เพื่อนไม่มีแต่เดือนยังมาให้ดาวเห็นหน้าทุกทีแต่คนรักข้า สิ เป็นปีไม่เคยเห็นหน้า คงมีใคร เขาคอยเอาใจเก่งมากเจ้าจึงลืมผู้ชายที่รัก ให้เธอเงาหน่อยอยู่นะ ยิ่งมองดูเดือนเหมือนเตือนใจให้ภาวะยิ่งคืนนี้เดือนจ้า ฉันน่าร้องไห้ กับเดือน
โอเค ลองจะเป็นเพลงป๊อปเลยอะ <laughs> ฮะ พนอเดินเล่นกับน้อง ส่วนอย่างนี้เลยเหรอ
มันไม่ออกครับ
อะไร เฮ้ยแปลกนะคือสเกลลูกทุ่งเราก็ออกได้นะ
ยังไม่คล่อง ครับ
แต่มันร้องออกมาแล้ว ต้องมีเสน่ห์ลูกทุ่งมากกว่านี้หรือเปล่า
ครับ
เคยดูลิเกปะ
ไม่เคยครับ
แพลวเพลงนี้ถ้าต้นร้อง feel เอ้ยถ้าเฟรมร้องแบบ feel ออกลิเกลิเกหน่อยจะดีไหม
ดีค่ะครู
คือส่วนน่ะสมมติอะ สมมตินะเมื่อกี้ครูได้ยินเคยเคลียร์คลอพนอเดินเล่นกับน้อง นึกออกป่ะคือ
เคยเคลียร์คลอพันนอเดินเล่นกับน้อง
มันมีความหยิก มันมีความน่ารักบางอย่าง เนี่ยเราร้องพนอเดินเล่นกับน้อง
ครั้ง น้อง ครั้งเมื่อนาน
เล่นเล่นกับน้องคือพวกส่วนพวกนี้มันเหมือนส่วนพูดอะ เคยเคลียร์คลอ
อะไรควรนะ
พนอเดินเล่นกับน้อง
อันนี้
นึกออกป่ะ หรือไม่ถนัดอีก
ยังไงนะครับ
คือ
เอ๊ะโน้ตตกยกเคยเคลียร์คลอพนอเดินเล่นกับน้องที่ร้องอยู่ one and two ใช่ป่ะนอเดินเล่นกับน้องกับ เคยเคลียร์คลอพนอเดินเล่นกับน้อง
แต่ว่ารูปเล่นอะ
เป็นส่วนแบบ
เคยเคลียร์คลอเคยเคลียร์คลอพันนอเดินเล่นกับน้องครั้งเมื่อนานเดือนเพ็ญ12
นอเดินเล่นกับน้องกับน้อง ไปไหนวะปากกา คือตอนนี้เฟรมก็ร้องได้ เพียงแต่ว่าเสน่ห์ลูกทุ่งหรือว่าบางอย่างลูกกระโดดบางตัวเนี่ยลองดูนะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ ครู ลองร้องให้ครูฟังแล้วก็ลองหาลูกเล่นเพิ่ม
ครับ
แต่ครูก็ไม่อยากให้เรางงนะ เพลงนี้ใครครูอะไรสอน
ครูก้องกับครูปุ้มครับ
อ๋อแล้วคุณครูเขาว่าไงเขาอัดให้ฟังตรงไหนยังไงบ้าง
ก็ทุกตรง <laughs> บอกไว้หมดแล้ว
ฮะ อะไรนะ
ทุกอย่างบอกไว้หมด
แล้วทำได้ทำยังไม่ได้
ครับ ก็ยังไม่ ออกมายังไม่ดีครับเพราะร้องลูกทุ่งมัน แต่ไม่รู้จะใส่ยังไง ครับ
คือเท่แล้วตอนนี้ ด้วยความเป็นเฟรมมันก็เท่อยู่แล้ว แต่มัน หยิบเพลงลูกทุ่งใส่ปากเนี่ย ความเป็นคนที่จะเป็นศิลปินเนี่ยมัน ต้องทำได้ทุกโจทย์ดิ
ครับ
อย่างเราเนี่ยแดนเซอร์เวย์เรายังเต้นเรายังร้องได้เลย อันนี้มันนิ่งไปหน่อย พูดถึงว่า ชั้นเชิงการร้องเพลงอ่ะมันน้อยไปหน่อย นึกออกปะเนี่ย
ครับ
เคยเคลียร์คลอ
เคยเคลียร์คลอพนอเดินเล่นกับน้องครั้งเมื่องานเดือนเพ็ญ12เมื่อตอนลมล่องข้าวเบา
เมื่อตอนลมล่องอะไรพวกนี้
เมื่อตอนลมล่องข้าวเบา
ลมล่องมันล่องลอยอะไรที่มันเป็นกริยาเป็นอะไรที่มันมีภาพอะเฟรมก็ใส่ไปแล้วก็มีตามีหูมีตาร้องไปดิ เมื่อตอนลมล่องข้าวเบามันก็ได้ เพื่อนหาเราเฮอะไรต่อ
สวนเสรักกันหนุ่มสาวอุ่นไอรักรวงข้าวโทเจ้า
เข้าใจความหมายไหมเนี่ยตอนร้องเนี่ยอุ่นไอรักรวงข้าวเนี่ย
หน้านาย ครับ
แปลว่าอะไร
คิดถึงบ้านคิดถึง
ทุ่ง
ที่ทุ่งนา
มันหอมอ่ะ มันอากาศมันดีด้วย จ้ะมันสนุกอุ่นไอรักรวงข้าวคือมันต้องเน้นนั่น สวนเสรักกันหนุ่มสาวอุ่นไอ
ไอรัก
รักรวงข้าว
อุ่นไอรักรวงข้าวโทเจ้าไม่น่านายนี้
นั่นแหละพวกเสน่ห์พวกนี้อย่างเงี้ยดี ยิ่งมองดูเดือนเนี่ยที่กูเขียนไว้เราร้องดีมาก
มองดูเดือน
เนี่ยเจ๋งเลยยิ่งมองดูเดือนสุดยอดเลยอ่ะคือเวลาที่เฟรมมาร้อยก็100%เต็มเลยนะ
มองดูเดือน
เพราะมากเลยดีด้วยแต่พอบทไม่มามันเรียบเกินไปไง นั่นแหละเอาเสน่ห์ของการเล่นกีตาร์ลูก
เล่นกีตาร์ลูกทุ่ง
อ้าวมันก็เหมือนคล้ายๆกันเหมือนว่า
ครับ
โซโล่ไป แต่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  ตีดาดาแต่ดา ดาวนึกออกป่ะมันเป็นลีลา
ครับ
โอเค อ่ะ ต่อครับต่อครับ
ครับ เสียว่าอะไรนะ อ๋อเอาจ้อย ทำไมนี่ก็ได้